เราจะมาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ ฟังก์ชันแรกครับเป็นฟังก์ชันการเล่นเพลงนะครับผม การเล่นเพลงถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือเราเปิดแอปเพลงอย่างเช่น Spotify นะครับ แล้วกดเริ่มเพลงครับ ตัวนี้หน้าจอก็จะบอกทันทีว่าเราใช้ เล่นเพลงอะไรอยู่นะครับ แล้วก็เราจะสามารถใช้ปุ่มโหมดครับ ปุ่มโหมดตัวด้านบนนะครับ เลื่อนซ้าย เพื่อเลือกเพลงก่อนหน้า เลื่อนขวาเพื่อเลื่อนเพลงถัดไปนะครับ หรือว่าจะกดปุ่มโหมดค้างเอาไว้นะครับ เพื่อเพิ่มหรือเร่งเสียงนะครับ หรือดันทางซ้ายเพื่อลดระดับเสียงนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ตัวเพลงที่เล่นเนี่ยก็จะเข้าไปที่ บลูทูธติดหมวกกันน็อกที่เราใช้โดยทันทีนะครับ กดปุ่มโหมดถัดมานะครับ จะเข้าหน้าจอของการใช้สายโทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อมีคนโทรเข้ามานะครับ หรือเมื่อมีสายเข้านะครับ ตัวหน้าจอนะครับ ก็จะขึ้นแสดงว่ามีคนโทรเข้ามานะครับผม แบบนี้เลยครับผม โดยเราสามารถกดปุ่มโหมดด้านบนนะครับ เพื่อรับสายหรือกดปุ่มโหมดด้านบนค้างไว้เพื่อปฏิเสธสายได้เลยนะครับ